มา มีกล่องสกามาใหม่ ก็จะมี ชุด ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะมีอยู่4แบบ นี่อยู่ในกล่อง ก็จะมีกระเป๋า เป็นกระเป๋าขยิบตา 3 2 1 กระเป๋า ตาหัวใจ นี่3 2 1นี่ แล้วก็สกา นี่คือตัวปืนสกา
ว้าว
นี่ไป let's go มา โอเค อึ๊บ แป๊บหนึ่งนะ ครั้งแรกของวัน เริ่มมาก่อนเลย ยังครับพี่องุ่นยังไม่ได้สุ่มครับ โอเค ฟึบ ดูสิว่ามันจะเกลือไหมผมนี่ลูก GM นะเนี่ย ถ้าเกลือก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วเนี่ย เฮ้ย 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 ไม่น่าใช่แล้วนะ มา ข้าม What the มา ปิดตา ปิดตาเลย ปิดตาเลย ปิดตา ครั้งนี้ปิดตา ครั้งนี้ปิดตา ปิดตายังเกลือ เฮ้ย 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 อ้าว โอ้ว้าว โชคดีอะไรขนาดนั้น เฮ้ย สุ่มไม่ถึง100กล่องได้เลย สุ่มไม่ถึง100กล่องได้เลยอ่ะ ว้าว โอ้ ขอบคุณครับพี่องุ่น สุ่มไม่ถึง100กล่องได้เลยอะ มาเฮ้ยดวงมันได้ว่ะดวงมันได้ว่ะ กำหมัดเลยนะ ป๋าออกได้หน่อย เฮ้ย GM ออกให้ผมหน่อยแมทที่เรียกว่า สกายครับ เริ่มน่าเศร้ามากเลยอะ เอาเศร้ากว่าเดิมอีกอะไรวะเนี่ย แมทที่เรียกมันไม่ออกอ่ะ เวอร์ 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 สงสัยดวงน่าจะไปหมดแล้ว เฮ้ยจะหมื่น UC แล้วนะ เฮ้ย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 จะหมื่น UC แล้วยังไม่ออกนะเฮ้ยว่าไม่ใช่แล้วนะเฮ้ย ว่าไม่ใช่แล้วนะเฮ้ย จะหมื่น UC แล้วนะเฮ้ย
Say what?
ถ้าครั้งนี้ ไม่ได้ material นะ ต้องการเหรียญอยากได้เป็น เหรียญน่ะ พักสุ่มทีละครั้ง อ๋อ มา material ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย ไม่เห็น สกาไม่ออกง่าย เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไปเถอะ พูดไม่ออกว่ะ พูดไม่ออกว่ะ พูดไม่ออกอ่ะ เกมนี้มาครั้งนี้ปิดตาเลยมาทีเลี้ยวไม่ออกไม่รู้จะพูดไงแล้วนะ เฮ้ย ปิดตาปิดหูด้วย 250 กล่องอะ เอาเข้าไป โอเค ได้4 material มีแล้ว7อันขาดอีก ลุยอีก 7,000 UC โอเค ถ้ามันได้ปืนซ้ำมาดี เฮ้ย ออกสักทีไว้เฮ้ย เฮ้ย ปืนซ้ำเถอะ ปืนซ้ำเถอะขอร้อง ซ้ำไหมคะเธอ มาดิ มาดิ ไม่ได้ต้องการชุด มันต้องไม่ได้ชุดอะ ครั้งสุดท้าย ออกปืน Oh my god ว้าว ว้าว แลก material เลยนะ แลก material อัพเลยเนาะ ห้า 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 เกลือ เกลือจริงๆ ไตกูไวเลยนะจ้า คือเกลือไตวายอะเค็มปิดเลยอะ โอ้โห เค็มปิด หมดไปเลย หมดเลย โอ้ ทำไมมันไม่ดีใจเหมือนมันไม่ดีใจวะ มาขั้นต่อไป หาเสร็จแล้วที่
ใครอยากดูผม stream สดมาดูได้ที่เพจออก้านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ